สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาพบกับผู้ใหญ่ครับอ่าซึ่งแน่นอนว่าด้านหลังนี้เป็นแปลงนาข้าว นะครับที่ได้ใช้อะมิโนบราวน์ครับอ่านะครับกี่ไร่ใช้ไปกี่ขวดแล้วมีผลลัพธ์อย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับผู้ใหญ่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมล่มวรรณประเสริฐครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองห้วยขมิ้นครับ
อ่าห้วยขมิ้นอำเภอ
หนองแคสระบุรีครับ
อ่าหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับแปลงนาข้าวของผู้ใหญ่กี่ไร่ครับ
แปลงนี้มันสามสิบไร่แต่รุ่นที่แล้วมันตายไปสิบไร่ ก็
โอ้
ก็เลยทำใหม่เกี่ยวไม่พร้อมกัน
อ่าสามสิบไร่ตายไปสิบไร่
อ่ารุ่นนี้หว่านไปยี่สิบไร่
อ๋อ
ที่ใช้อะมิโนบาว
รอบนี้ทำ ทำแค่ยี่สิบไร่แล้วก็ใช้อะมิโนบาวใช้ไปกี่ขวดครับ
อ่า สองขวด
สองขวด
ครับ
แล้วตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนไหนครับ
ก็เพิ่งหว่านเมื่อเมื่อวานนี้
อ๋อเพิ่งหว่านเมื่อวานนี้
ครับได้เก้าวันหว่านสิบวันวันนี้
นะครับ อืมสรุปว่าหมักไปกี่วัน
เก้าวัน
เก้าวัน
ครับ
นะครับ ผลจากการที่เราเอาอะมิโนมามาบักมาหมักเนี่ยนะมันมีความแตกต่างสภาพดินเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง
ดินมันก็เป็นเลน เละดีอ่ะทำเทือกง่ายโลม เขาก็ทำจ้างหลานมามาทำให้หลานบอกทำเทือกง่าย
อืม
กว่าไม่ได้ใช้
นะครับตีเทือกง่าย
อ่า
อ่าปกติอาจจะตียากกว่านี้
อ่า
อ่าหลายรอบกว่านี้
ใช่
อ่าอันนี้คือตีง่ายๆเลย
ครับเขาก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะเก้าวัน
อ่า อ่าปกติแล้วมันจะต้องนานกว่านี้
มันต้องครึ่งเดือน
โอ้สิบห้าวันเลย
อ่า
ก็แสดงว่าประหยัดเวลาเราไปด้วย
ครับประหยัดเวลาไปห้าวัน
นะแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เรื่องของการย่ำเทือกเนี่ยก็ง่ายกว่าเดิม
ง่ายกว่าเดิม
อ่า
ทำง่ายกว่าเดิม
ครับแล้วเพิ่งหว่านข้าวไปเนาะ
ครับ
อ่าคิดว่าคิดว่ามันจะ การเจริญเติบโตของข้าวการแตกงอกของข้าวมันจะดีกว่าไหม
ก็จะดีกว่าเพราะดินมันมันไม่มับ ไม่แน่นอ่ะ ดินไม่แน่นธรรมดา ตะเอ่อสองคืนเนี่ย ดิน แน่นละ
อืม
อันนี้ยังคุยเป็นเลนอยู่เลยคุยลงน้ำ
อ่าซึ่งแน่นอนว่าผู้ใหญ่ก็มีองค์ความรู้พอสมควรครับการที่ฟางมันย่อยสลายแบบนี้มันเพิ่ม อะไรให้เราครับเพิ่มปุ๋ยอ่านะ
ปุ๋ย ถ้าถ้าธาตุอาหารในดิน
อ่าเพิ่มปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารในดินให้เราคิดว่าแบบนี้เราน่าจะประหยัดปุ๋ยอะไรได้มากไหม
ก็ต้องต้อง ลองดูว่าผลผลิตมันจะเป็นยังไงรุ่นหน้า
อ่า
ก็รุ่นนี้ก็จะเกี่ยวประมาณกุมภา
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันดู
ครับ
อ่าแล้วคิดว่าการเริ่มต้นยี่สิบไร่เอาอะมิโนบาวมาใช้สองขวดเนี่ยคิดว่าคุ้มค่าไหมเบื้องต้นเลย
ก็คุ้มค่าพร้อมประหยัดเวลาไปห้าวันละ
อ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าแปลงนาข้าวแปลงนี้ที่ผู้ใหญ่ได้ตัดสินใจใช้อะมิโนบราวน์ในการหมักเตรียมแปลงนานะครับจะแตกต่างผลลัพธ์ในเรื่องของผลผลิตเนี่ยนะครับมากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่ดินดีมีปุ๋ยธรรมชาติเรียบร้อยครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ